คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมครับ แล้วคุณไม่ใช่แค่ทำงานหาเงินแค่ตัวเอง คุณคือเสาหลักความมั่นคงของทั้งบ้าน แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราทำงานหนักมาก แต่เงินไม่พอใช้สักทีคำตอบง่ายมากครับ เพราะคุณไม่มีแผนการเงิน วันนี้ผมจะพาคุณวางแผนการเงินแบบง่ายๆครับ แล้วก็เข้าใจง่ายใน 1 นาที สิ่งที่คุณควรเตรียมเก็บเงินนะครับ คุณควรเตรียมเงินไว้ 5 กองนี้ครับ กองแรกครับก็คือเงินสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันครับ เช่น ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟสำหรับใช้จ่ายต่อเดือน ส่วนกองที่ 2 ก็คือเงินทุนสำรองฉุกเฉินครับ อย่างน้อยคุณต้องมีสำรองไว้ถึง 3-6 เดือนของรายจ่ายทั้งครอบครัวนะครับ ส่วนกองที่ 3 ก็คือประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพครับ คุณต้องมีความคุ้มครองให้กับครอบครัวของคุณในเวลาฉุกเฉิน กองที่ 4 ก็คือเงินเก็บระยะยาวครับ คุณอาจจะเก็บไว้เพื่ออนาคตของลูกคุณ หรือว่าอาจจะเก็บไว้เพื่อตัวเองในเพื่อวัยเกษียณของคุณก็ได้ครับ แล้วกองสุดท้ายก็คือเงินสำหรับลงทุนครับ คุณควรแบ่งมาเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมครับ และก็เพิ่มพูนทรัพย์สินให้มันมากขึ้น ลองเช็คตัวเองนะครับ ถ้า 5 กองนี้ยังไม่ครบ ก็เริ่มกองละนิดละหน่อยได้ครับ อย่ารอจนสาย ทั้งบ้านอาจจะพังด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเพียงครั้งเดียวนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์พิมพ์คอมเมนต์ว่าเป็นประโยชน์ แล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีการจัดสรรรายได้ จัดสรรยังไงตามสูตร 50 30 20 แล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับ